สวัสดีครับ วันนี้ Tools for you ครับ จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นรุ่นที่ทุกคนถามถึงนะครับ ก็ คือชื่อรุ่น Sealup Q สิบเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่พัฒนาแล้วก็อัปเกรดมาจากตัว Sealup Q แปด สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ลักษณะของตัวรถเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันมากครับ แต่ว่าที่เพิ่มเติมขึ้นมาและพัฒนาขึ้นมา เพิ่มเติมนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ปกติตัว Q แปด สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยเขาจะมีกาบไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็น Q สิบเก้า ครับ จะมีไฟเลี้ยวกราบด้านหน้านะครับ ท่านั้นน่ะมันจะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จะเห็นรอบทิศทางนะครับ แน่นอนครับ ซึ่งจะมาทั้งสองข้างเช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองดูด้านนี้มาครับ เช่นนี้ก็จะเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพออัปเกรดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยครับ แน่นอนครับการเปิดไฟเลี้ยวให้ ผู้ร่วมเดินทางก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญเลยครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวข้อพับนะครับ ซึ่ง พูดง่ายๆครับ ตัวนี้เขาจะใช้ข้อพับที่แข็งแรงจากรุ่นพี่มาครับ จากพวก คิว เจ็ด เองก็ตาม Q สิบแปด เองก็ตามนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยข้อพับสองชั้นนะครับ ซึ่งจะทำให้ข้อพับตรงส่วนนี้เวลาใช้งานก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงช่วงแฮนด์ตรงนี้ครับ เป็นการปรับและอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับ ข้อต่อก็จะดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ จะแตกต่างจากตัว Q แปด สี่สิบแปด รุ่นก่อนนะครับ อ่า โดยประมาณนี้ครับ